ใครที่กำลังมองหาที่พักตั้งอยู่ใจกลางเมืองพิษณุโลก เดินทางสะดวกใกล้วัดใหญ่ที่ห่างเพียง 700 เมตร พร้อมชมวิวแม่น้ำน่านแบบพาโนรามาต้องที่นี่เลย Dragon River Avenue ที่นี่เขาตอบโจทย์ทางด้านความสบายและการท่องเที่ยว เพราะอยู่ใจกลางแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย มีห้องพักให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Family Room ที่มีห้องแยกทะลุหากันได้ เตียงนุ่มพร้อมวิวแม่น้ำน่านสวยๆห้องกว้างไม่อึดอัด ห้อง Studio Suite ที่เตียงนุ่มๆ ใหญ่ๆ มีฟังก์ชันครบสะดวกสบายไม่แพ้กัน ห้อง Deluxe Room ที่มีทั้งเตียงคู่และเตียงเดี่ยวให้ได้เลือกกันเลย ห้องน้ำก็แยกโซนแห้งโซนเปียกชัดเจน อุปกรณ์ครบไม่ต้องซื้อมาเพิ่ม ต่อด้วยไฮไลท์ห้องสุดท้าย Elite Suite ห้องภายในกว้างขวางสายถ่ายรูปสายคอนเทนต์ต้องไม่พลาด มีอ่างจากุซซี่ใหญ่ๆให้แบบนี้เลย เปิดม่านออกไปก็จะเจอวิวแม่น้ำน่านหลักล้านแบบนี้ ห้องน้ำก็แยกโซนแห้งเปียกให้ทุกห้องที่กล่าวมานี้มีอาหารเช้ารวมไว้ให้หมดแล้วนะคะและ facility เขาก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นรถกอล์ฟรับส่ง หรือใครสะดวกปั่นจักรยานเราก็มีให้ ที่สำคัญมีช่องชาร์จรถไฟฟ้าสำหรับรถ EV ให้ด้วยสะดวกมากๆ เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียวจริง ๆ นอกจากนี้ภายในโรงแรมเขาก็มีทั้งร้านอาหารและร้านคาเฟ่ด้วย โดยที่ไม่ต้องไปไหนไกลเลย สายคอนเทนต์ก็ห้ามพลาดอีกเช่นเคย เพราะมุมถ่ายรูปเพียบ หากท่านใดสนใจติดต่อห้องพักทางเรายินดีต้อนรับทุกท่านและบริการด้วยใจเลยนะคะ